สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Impara la lingua italiana con noi.
มาเรียนรู้ภาษาอิตาเลียนไปกับพวกเรานะคะ วันนี้ก็จะเป็นอาหารหลักนะคะ
Pasta,
ก็คือเส้นพาสต้านั่นเองนะคะ
riso,
ข้าว
pane.
ขนมปัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ พี่มิกช่วยมาตั้งแต่เช้าแล้วเตรียมเครื่องหลายอย่าง วันนี้เราจะกินอะไรที่รัก
กินซูชิ
ก่อนอื่นนะคะ นี่เราจะมาผสมข้าวก่อน เป็นข้าวหอมมะลินะคะ ที่หุงเอาไว้ ข้าวหอมมะลิใหม่ เหนียวเหนียวนุ่มๆ เดี๋ยวจะปรุงข้าวเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็พักไว้ให้มันเย็นสักหน่อย ชามพลาสติกอันนี้ใช้กับอาหารที่มีความร้อนได้นะคะ เพราะว่าสามารถเอาเข้าเครื่องล้างจานได้นะ เขามีเขียนบอกไว้นะคะ น้ำซูชินะคะ เป็นแบบนี้นะ ปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ปรุงสำเร็จมา นำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ที่มีขายที่นี่ Metti qua amore metti piano piano giro così mettila vai metti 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 di più vai ok e mi dai un po' di sale
Sì.
Anche fuori, te sei molto pratico, eh? <laughs> นี่นะคะบอกให้พี่มิก <laughs> เอาเกลือมาใส่มือให้ เดี๋ยวจะโรยตรงนี้ แหม
No.
โรยออกไปนอกมือนู่นเนี่ย นี่นะคะเหยาะเกลือเพิ่มลงไปหน่อยนึง เจ้าน้ำไว้สำหรับซูชินะคะ ที่นี่มีขายทั่วๆไป เขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ พักไว้ ตอนนี้นะคะให้พี่มิกคั่วงาอยู่ กุ้งนะคะ เตรียมเอาไว้แล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นแครอทแตงกวานะคะ และจะมาหั่นปลานะคะ เป็นแซลมอนกับทูน่า อันนี้แพงนะ ชิ้นหนึ่งนะคะ อันนี้รู้สึกจะ 8 ยูโรกว่า อันนี้ 7 ยูโรกว่า 7 ยูโร 90 8 ยูโร 90 แพงมากนะคะ ถือว่าแพงมาก แต่เขาฆ่าเชื้อโรคมาแล้วนะคะ สามารถกินสดได้ ปกติกุ๊กไก่จะไม่ซื้อแบบนี้นะ นานๆซื้อทีนะคะ พี่มิกกำลังช่วยทำไข่หวานนะคะ นี่กุ๊กไก่เช็ดซับน้ำสักหน่อย มันเป็นน้ำที่ออกมาจากปลาเนาะ ปกตินะคะ กุ๊กไก่จะซื้อพวกทูน่าแซลมอนสดๆมาเองนะ แล้วก็มาแช่ช่อง freeze ไว้นะคะ 3 วันขึ้นไปนะคะ 72 ชั่วโมงขึ้นไป ก็เหมือนกับที่เขาไป sterilize มาแล้วนะคะ ปกติซื้อมาก็จะมาตุนเอาไว้ในช่อง freeze เนาะ ปลานะคะ หั่นเสร็จแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ คราวนี้นะคะก็จะมาปรุงไข่หวานกันกุ๊กไก่ทำไม่ใช่สูตรของเขานะทำเอาแบบเท่าที่บ้านตัวเองมีนะคะ <laughs> น้ำตาล ซีอิ๊วขาว และ อันนี้เป็นเหล้าโซจูนะคะของญี่ปุ่นที่มีเหลืออยู่ พี่สาวเอามาฝากครั้งที่แล้วใส่ลงไป โอเค กราเจีย
Prego.
ไข่หวานนะคะกุ๊กไก่ทำง่ายๆเลยใช้น้ำมันมะกอกนะ ใส่ลงไปตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนนะคะ แล้วพอเริ่มร้อนแล้วก็กลิ้งกลิ้งไข่ไปแบบนี้เรื่อยๆอุ้ย ต้องใช้กระทะแบบเทฟลอนเลยนะนี่มันไม่ใช่กระทะเทฟลอนนะคะนี่เป็นกระทะเซรามิก ถ้าเทฟลอนเนี่ยโหมันจะไม่ติดเลยอ่ะอันนี้สงสัยต้องนั่งแงะกันพักนึงอ่ะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ปกติวิธีทำเขาจะต่างกันเนาะ <laughs> อันนี้ทำแบบตามมีตามเกิดนะคะ วันนี้นะคะไข่ม้วนของเราไม่ค่อยประสบความสำเร็จเพราะว่า แหกกฎนะคะ กระทะ ไม่โอเคด้วย <laughs> ไข่ม้วนง่อยมากเลยอะ กลายเป็นไข่กวนไปแล้วเนี่ย ไข่ม้วนพี่เลนวันนี้นะคะเราไม่ทำตามสูตรเขาที่จะต้องทำเป็นชั้นๆเนาะ ต้องค่อยๆม้วนไปราดไข่ไปแล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆเนาะ วันนี้นะคะเราจะเป็นไส้ไข่ม้วนแทนไม่ใช่หน้าไข่ม้วนละ <laughs> ไม่ใช่ไข่ม้วน ไม่ใช่หน้าไข่ม้วนแต่เป็นไส้ไข่กวน นี่ มองเม็ดข้าวแล้วเนี่ยเหนียว นี่เป็นบ๊วยที่เขาเรียกอะไรนะอุเมะนะคะ พี่สาวมาให้จากญี่ปุ่น แล้วก็แบบนี้ไม่มีสาหร่ายนะคะ ไม่มีสาหร่ายเป็นแผ่นๆติดบ้านไว้เลย มาลุ้นกันจะรอดไหมอันนี้ เสื่อทำซูชิก็มีนะคะ แต่มันไม่มีสาหร่ายเนาะ นี่กุ๊กไก่ใช้ถาดแทน ตอนแรกก็กะจะเอานี้มาใช้มันไม่สะดวก นี่ดีกว่า กลับด้าน เมื่อกี้โรยงาไว้หน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปคลุกงาด้วยก่อนเราจะตัดมัน โอ้ย กว่าจะได้นะ ซูชิแบบนี้ทำยากนะคะ ไม่มีสาหร่ายเนี่ย ทำไม่เป็น แล้วก็โรยงา เดี๋ยวคลุกงาให้ทั่ว มีดเปียกน้ำนะคะ รอยหั่นเอาไว้แล้ว เนาะ ประคองอย่างดี อ้าว ไส้หายไปไหนอะ อยู่ข้างใน เปรี้ยวๆบูดๆนะ แต่ต้องขอบคุณข้าวหอมมะลินะคะนี่ เรียบร้อยหมดแล้วนะคะนี่ โอ้โห คลุกคลักมากกว่าจะได้มานะคะ เพราะว่ามันไม่มีสาหร่ายห่อมันยากมากนะคะนี่ อ่ะ กินตามมีตามเกิดนะคะ นี่เป็นพวกปลาพวกกุ้งที่เหลือนะคะ ยังมีอีกนะ เดี๋ยวกินไม่อิ่มค่อยทยอยขึ้นโต๊ะนะคะ
Comunque è abbastanza forte il suo wasabi. Mm? Vero? C'è anche questo, eh?
แม่ เมื่อเช้าแม่ดุมันทำไมอ่ะ
ค่ะ
บอนนี่อ่ะ
มันขึ้นไปแอบกินกุ้ง
อืม ขึ้นไปนั่งจ่องข้างบนอ่ะ
น่าสงสารใช่ไหม แม่ปอกกุ้งไว้อะมันโดดขึ้นไป พอใช้ได้ไหมลูก
อืม อร่อยอร่อย
พอแก้หายอยากเนาะ
อืม แล้วเพื่อนนะแม่โอ้โห ส่งรูปซูชิมาให้ดู
ใคร
เพื่อนหนูอะ
เพื่อนคนไหน
ซาร่า
อ้าวเขาไปกินที่ไหนมา
เปล่าเขาก็ดูในไอจีอะไร
โหน่าสงสาร
Che è una tua amica?
Sì, la Sara mi manda sempre le foto di sushi.
Ma lo sa che ti piace.
E dove lo mangia? E ti devo fare la sua mamma?
No, piacciono anche a me. No, ma sono le foto così, sai, tipo nei ristoranti.
Ah, le foto che trova su internet, appunto ora è tutto chiuso.
Sì.
Come neanche la Coca-Cola bevete?
เฮ้ยดูชิ้นนี้ดิสวยอยู่ชิ้นเดียวอ่ะดูดิ
Mm.
นอกนั้นนะแบบทื่อๆหมดเลยอ่ะขี้เหร่มาก
Che è venuto bene, eh?
Sì, è bello, solo questo pezzo.
Oh, buon appetito!
Buon appetito.
Grazie. ชิ้นออกทื่อๆบื้อๆแต่ว่าก็อร่อยนะใช่ไหม
Ciao.
สไลด์ไอซาชิ้นแบบว่าเท่าบ้านเลยนะ
Buono.
เผ็ดอร่อยไหม
Ciao.
นี่แหละค่ะวันนี้ซูชิมื้อง่ายๆของพวกเรานะคะคลุกคลักนิดหน่อยนะกว่าจะทำได้ เพราะกุ๊กไก่ไม่เคยม้วน ซูชิที่ไม่มีสาหร่ายนะคะยากพอสมควรไปเจอสาหร่ายแผ่นสั้นๆมาที่ไว้กินเล่นๆนะ ได้มา4แผ่นเล็กๆก็ได้หน่อยเดียวนะคะนี่ อันนี้ สาหร่ายไม่มีนะคะที่บ้าน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ